งานนี้ไม่มีใจดี หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมทหาร ตำรวจ เตรียมล็อคหัว จัดการขั้นเด็ดขาดทั้งในทางเปิดและทางลับ สืบเนื่องจากกรณีเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2568 เวลาประมาณ 14 นาฬิกา กองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 เมื่อเวลาประมาณ 13 นาฬิกา 20 นาที ตรวจพบทหารกัมพูชาทำการยิงปืนเล็กจำนวน 3-5 นัด เข้ามายังแนวลวดหนามป้องกันตนเองของฝ่ายไทย ในพื้นที่ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ทั้งนี้คาดว่าเป็นการยิงเพื่อทดสอบปฏิกิริยาการโต้ตอบของฝ่ายไทย ซึ่งฝ่ายไทยไม่ได้มีการยิงโต้ตอบ และยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ในวันเดียวกันนี้ทางด้านพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนำทีมหน่วยปฏิบัติการร่วม ทั้งทหารและหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากตำรวจ หน่วยอรินทราช 26 จากกองบัญชาการตำรวจนครบาล พร้อมด้วยหน่วยนเรศวร 261 จากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน หน่วยคอมมานโด จากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง รวมถึงศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล ศูนย์รักษาความปลอดภัย ลงพื้นที่หน้าแนวชายแดนไทยกัมพูชา ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่แนวหน้า บริเวณปราสาทตาควาย และเยี่ยมทหารบนภูมะเขือ มีรายงานว่ากำลังตำรวจนเรศวร 261 กับอรินทราช 26 ลงพื้นที่พร้อมกัน รวมถึงคอมมานโดจะมีการนำสไนเปอร์ลงพื้นที่ และมีภารกิจเพิ่มในการสอดแนมดูความเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชา บรรยากาศล่าสุดตามแนวชายแดนในขณะนี้ กองทัพภาคที่ 2 มีความพร้อมในการสู้รบสูงมากที่สุด เพราะได้มีการปะทะในพื้นที่มาแล้วในจังหวัดสุรินทร์และยังฝึกรบอย่างต่อเนื่องทุกวัน ส่วนพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว เริ่มมีการสร้างความปั่นป่วน กองทัพฝั่งตรงข้ามเริ่มมีการแอบซุกซ่อนอาวุธปืน ไว้ตามจุดยุทธศาสตร์ในการรบแนวชายแดนดังกล่าว ทั้งนี้ทางด้านคุณวาสนานาน่วม หรือพี่เล็กผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดัง ก็ได้มีการเปิดเผยถึงประเด็นภารกิจลับของหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมทหารตำรวจ โดยมีรายละเอียดว่า Fact ทั้งหน่วยอรินทราชนเรศวร คอมมานโด อากาศโยธิน สตก หน่วยรบพิเศษ หน่วยซีล ในนามหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมทหารตำรวจ หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วม อยู่ในพื้นที่มานานเป็นเดือนแล้ว มี mission ลับที่ทำทหารเขมรขยาด ไม่กล้ามาวางระเบิดเพิ่ม หรือมาใกล้แนวลวดหนามเรา อยู่แล้วไม่ใช่เพิ่งนำกำลังเข้าไป ตอนนี้ แต่อย่างที่มีข่าว แต่อาจจะมีการสับเปลี่ยนหรือเพิ่มกำลังตามวงรอบ และตามสถานการณ์ แต่ที่เข้าไปวันนี้คือระดับผบ.หน่วย ที่จะไปดูในพื้นที่เพื่อวางแผน ปรับแผน รับมือ การเพิ่มกำลัง และมีความเคลื่อนไหวบางอย่าง หลังจากเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ ระดับผบ.หน่วย ได้ลงพื้นที่ปราสาทตาควาย และภูมะเขือกับพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผบ.ทหารสูงสุดมาแล้ว และในการลงพื้นที่ครั้งนี้ ผบ.ทหารสูงสุดได้มาเยี่ยมบรรดาหน่วยปฏิบัติการพิเศษเหล่านี้ด้วย ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ